สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาษาครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากจากท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านมองว่าภาษาที่เราใช้กันเนี่ยมันมีอยู่สองระดับเลยนะครับ ที่แบบต่างกันมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง
ๆ ครับ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากข้อเขียนของท่านเลย ชื่อภาษาคน ภาษาธรรมะ มิติแห่งความเข้าใจ ท่านก็จะอธิบายความต่างระหว่างภาษาคนกับภาษาธรรม
ๆ ค่ะ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าภาษาไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารผิวเผินนะคะ แต่มันสะท้อนระดับความเข้าใจหรือว่ามุมมองต่อโลกของผู้พูดได้เลย
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ เลยว่าสองภาษานี้มันต่างกันยังไง แล้วการที่เรารู้ความต่างเนี่ย มันสำคัญยังไงกับเรา กับความเข้าใจโลกของเรา
ค่ะ มาลองดูกันเลยค่ะว่าท่านอธิบายว่ายังไงบ้าง
ครับ ท่านเริ่มว่าภาษาเนี่ยมีสองชั้นนะครับ ชั้นตื้นกับชั้นลึก ที่ท่านเรียกว่าภาษาคนกับภาษาธรรม อันนี้มันคือยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ค่ะ ภาษาคนก็คือภาษาอย่างที่เราท่านใช้กันอยู่ทุกวันนี้ละค่ะ เป็นภาษาที่พูดตามความเข้าใจทั่วๆไป ตามสมมุติฐานของคนส่วนใหญ่ หรือแบบว่าตามที่รู้สึกกันไปเองตามประสาชาวบ้าน
อ๋อครับครับ ภาษาทั่วไป
ใช่ค่ะ ส่วนภาษาธรรมเนี่ยจะเป็นภาษาที่มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น เป็นภาษาของผู้รู้หรือท่านเรียกว่าบัณฑิตนักปราชญ์คือเป็นคนที่เข้าใจสภาวะตามความเป็นจริง
อืม
ซึ่งอาจจะต้องใช้ปัญญาหรือความเข้าใจที่ลึกขึ้นในการตีความอะค่ะ
แสดงว่าต้องอาศัยการตีความไม่ใช่ความหมายตรงตัวเสมอไป
ประมาณนั้นค่ะ เพราะมันเป็นการสื่อสารความจริงแท้ไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือสมมุติฐานทั่วไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วจุดสำคัญที่ท่านเน้นมากๆ คือเรื่องตัวตนใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าภาษาคนจะผูกอยู่กับความคิดเรื่องตัวเราของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นคือแก่นเลยค่ะ ภาษาคนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะพูดออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของคนที่มีตัวตนเป็นศูนย์กลาง
ครับ
คือยังยึดมั่นว่ามีฉัน มีของฉันอยู่จริงๆ
อืม
แต่ภาษาธรรมเนี่ยจะพูดจากมุมมองที่ต่างออกไปเลย คือจากมุมของผู้ที่ละวางตัวตนไปแล้ว หรือเข้าใจสภาวะที่มันไม่มีตัวตน
ครับผม
ท่านจะมองเห็นทุกอย่างเป็นเพียงธรรมชาติ เป็นแค่กระบวนการของสิ่งที่เรียกว่านามรูป
นามรูป
ค่ะ ก็คือองค์ประกอบทางกายกับทางใจที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นประสบการณ์ของเรา คือมันไม่จำเป็นต้องมีคนหรือตัวฉันเข้าไปเป็นเจ้าของ หรือเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ
ค่ะ นี่แหละคือความต่างในเชิงมุมมองที่สำคัญมากๆเลย
โห พอฟังแบบนี้แล้วมัน ชัดขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าพอพื้นฐานความคิดเรื่องตัวตนมันต่างกันแบบเนี้ยเนื้อหาที่สื่อสารด้วยภาษาสองระดับนี้ มันก็เลยต่างกันไปด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันสืบเนื่องกันเลย ภาษาคนก็เลยมักจะใช้พูดคุยเรื่องราวทางโลกทั่ว ๆ ไป
ครับ เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องวัตถุสิ่งของ เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องศีลธรรม จริยธรรมขั้นพื้นฐานทั่ว ๆ ไปนะคะ ที่ยังอยู่ในกรอบของโลก ของสมมุติฐานแบบโลกโลก
เข้าใจครับ
ในขณะที่ภาษาธรรมเนี่ยจะสามารถสื่อสารเรื่องที่ ลึกซึ้งกว่านั้นได้ คือเรื่องที่ท่านเรียกว่าปรมัตถธรรม
ปรมัตถธรรม
ค่ะ หรือสัจธรรมความจริงอันสูงสุด เป็นเรื่องที่ พ้นไปจากอิทธิพลของโลก หรือการหลุดพ้น เป็นความจริงในระดับที่เหนือกว่าศีลธรรมทั่วไป ที่ยังวนเวียนในโลกนะคะ
พอจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ ระหว่างสองภาษานี้
มีค่ะ ท่านยกตัวอย่างไว้ชัดเจนมากเลย อย่างคำว่าตายที่เราใช้กันทั่วไป
ครับ
คำว่าตาย อันนี้คือภาษาคนชัดๆเลยค่ะ เพราะมันมองแค่เปลือกนอก มองว่ามีคนคนหนึ่งที่สิ้นสุดลง เหมือนวัตถุชิ้นหนึ่งที่แตกสลายไป
อืม
เป็นมุมมองแบบโลกโลกที่ยึดว่ามีตัวบุคคล มีอัตตาตัวตนอยู่จริง
แล้วถ้าเป็นภาษาธรรมล่ะครับคำว่าตายจะเป็นยังไง
ถ้ามองในมุมภาษาธรรมหรือภาษาชั้นสูงขึ้นไปนะคะ ท่านอาจจะใช้คำว่าดับแทน
ดับ
ใช่ค่ะคำว่าดับเนี่ยมันสื่อถึงแค่การสิ้นสุดลงของกระบวนการทำงานของนามรูป คือกายกับใจเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่ามีคนตายหรือสัตว์ตาย ไม่มีใครเป็นผู้ดับ
อ๋อ คือไม่มีประธานของกริยา
ใช่ค่ะ มันเป็นแค่การสิ้นสุดของปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เหมือนไฟที่ดับไปเพราะหมดเชื้อ ซึ่งมันสะท้อนมุมมองเรื่องความไม่มีตัวตนได้ ลึกซึ้งกว่ามาก
โอ้โห เข้าใจเลยครับ แค่เปลี่ยนจากตายเป็นดับนี้ความหมายเชิงลึกมันเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ มันทำให้เห็นเลยว่าแค่คำคำเดียวก็สะท้อนระดับความเข้าใจที่ต่างกันมาก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างภาษาคนกับภาษาธรรมเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกใช้คำศัพท์นะคะ แต่มันเป็นการฝึกให้เรามองลึกลงไปถึงระดับความเข้าใจ หรือมุมมองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นๆ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราเองหรือของคนอื่น
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เราตีความสิ่งต่างๆ ได้รอบด้านมากขึ้น ไม่ติดอยู่แค่ความหมายตื้นๆที่เราคุ้นเคย
งั้นการที่เราลองสังเกตภาษาที่เราใช้ หรือภาษาที่คนอื่นใช้ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะเป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่ดีเลยนะครับ ในการมองให้ทะลุพวกสมมุติฐาน ความเชื่อหรือความคิดที่เราอาจจะยึดถืออยู่โดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการฝึกมองให้เห็นทั้งสองระดับนั่นเองค่ะ
น่าคิดตามมากครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกเหนือเรื่องตายกับดับที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันพอจะมีคำหรือแนวคิดอื่น ๆ อีกไหมครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราอาจจะมองได้ทั้งในมุมของภาษาคนและภาษาธรรม แล้วถ้าเราเริ่มมองเห็นทั้งสองมุมนี้ มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อสิ่งนั้น ๆ หรือต่อโลกนี้ไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ